สวัสดีครับหลานๆ บทเรียนต่อไปที่หลานจะได้เรียน คือบทที่ 106 อ่านตามปู่ดังๆ นะครับ บทที่ 106 อีกครั้งครับ บทที่ 106 เลข 6 เป็นหลักหน่วย เลข 0 เป็นหลักสิบ และเลข 1 เป็นหลักร้อยครับ อ่านว่า 106 กอไก่ กอ อกอ กอ อกอ ไม้เอก ก่อ กอ อกอ ไม้โท ก้อ กอ อกอ ไม้ตรี ก๊อ กอ อกอ ไม้จัตวา ก๋อ กอ ก่อ ก้อ ก๋อ ก๋อ จอจาน จอ อ จอ จอ อ จอ ไม้เอก จ่อ จอ อ จอ ไม้โท จ้อ จอ อ จอ ไม้ตรี จ๊อ จอ อ จอ ไม้จัตวา จ๋อ จอ จ่อ จ้อ จ๊อ จ๋อ ดอเด็ก ดอ อ ดอ ดอ อ ดอ ไม้เอก ด่อ ดอ อ ดอ ไม้โท ด้อ ดอ อ ดอ ไม้ตรี ด๊อ ดอ อ ดอ ไม้จัตวา ดอ ดอ ด่อ ด้อ ดอ ดอ ตอเต่า ตอ อ ตอ ตอ อ ตอ ไม้เอก ต่อ ตอ อ ตอ ไม้โท ต้อ ตอ อ ตอ ไม้ตรี ต๊อ ตอ อ ตอ ไม้จัตวา ต๋อ ตอ ต่อ ต้อ ตอ ตอ บอใบไม้ บอ อบอ บอ อบอ ไม้เอก บอ บอ อบอ ไม้โท บ้อ บอ อบอ ไม้ตรี บ๊อ บอ อบอ ไม้จัตวา บอ บอ บ่อ บ้อ บอ บอ ปอปลา ปอ อ ปอ ปอ อ ปอ ไม้เอก ปอ ปอ อ ปอ ไม้โท ป้อ ปอ อ ปอ ไม้ตรี ป๊อ ปอ อ ปอ ไม้จัตวา ป๋อ ปอ ป่อ ป้อ ป๋อ ป๋อ ออ่าง อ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  ไม้เอก ออ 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 ไม้โท อ้อ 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 ไม้ตรี อ๊อ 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 ไม้จัตวา อ๋อ อ ออ อ้อ อ๋อ อ๋อ อ่านทบทวน เริ่มบรรทัดที่ 1 นะครับ ลอ อะ ละ อ อ อ ละอ วอ อา วา ไม้เอก ว่า ละออว่า มอ แอ แม ไม้เอก แม่ จอ อา จา ไม้จัตวา จ๋า แม่จ๋า ตอ อ ตอ ไม้เอก ต่อ ปอ ไอ ไป นอ อี นี ไม้โท นี้ ต่อไปนี้ จอ อะ จะ ทอ อำ ทำ ตอ อัว ตัว ดอ อี ดี จะทำตัวดี บรรทัดที่ 2 ครับ มอแอแมไม้เอกแม่ วออาวาไม้เอกว่า แม่ว่า ทออีทีไม้เอกที่ วออาวาไม้เอกว่า จออะจะ ทออำทำ ตออัวตัว ดออีดี นออีนีไม้โทนี้ ที่ว่าจะทำตัวดีนี้ จออะจะ ทออำทำ จะทำ ออะอะ รอไอไร อะไร จะทำอะไร บรรทัดที่ 3 ครับ ลออะละ อออ วออาวาไม้เอกว่า ละออว่า กออกอไม้โทก็ มออีมี วออาวา จออาจา ก็มีวาจา ทออีทีไม้เอกที่ พอไอไพ รออเราะ ที่ไพเราะ ซออีซี คออะคะ มอแอแมไม้เอกแม่ ซีคะแม่ มออีมี กออิกิ รออิริ ยออายา ทออีทีไม้เอกที่ ดออีดี มีกิริยาที่ดี นออานาไม้เอกหน้า ดออูดู น่าดู ปออูปูไม้เอกปู่ ยออายาไม้เอกย่า ปู่ย่า พออพอ จอไอใจ พอใจ เริ่มบรรทัดที่ 1 ใหม่ครับ ละออว่า แม่จ๋า ต่อไปนี้จะทำตัวดี แม่ว่า ที่ว่าจะทำตัวดีนี้ จะทำอะไร ละออว่า ก็มีวาจาที่ไพเราะสิคะแม่ มีกิริยาที่ดี น่าดู ปู่ย่าพอใจ จบบทที่ 106 ครับ